อืม รู้สึกว่าจะยังไม่ได้รูป
ค่าเช่าค่าเช่า action cam ด้วยนะ เอาไอ้ไอ้ตัวจับมือถืออีกตัวหนึ่งมาให้ด้วย
พี่จ่ายค่าเช่าด้วยนะ
ไม่ยอมหันหน้า อ่าหันนะ
เราสาวสองคนผัวเมียเหมือนกันเลย
โอ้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 
ผัวกันรักกันอะ เวลาผัวเขา เวลาผัวเขาไปไหนเขาไม่เคยซื้อของฝากเมียนะ เสื้อคู่กางเกงขี้
เสื้อคู่เหรอ
อยู่บ้านอยู่บ้านตีกันฟุ้งเลย
เข้าไหนไหมครับ
เจ๊ก็ยังใส่ได้เลยเธอบอกใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ผูกเอาไว้อะ ต้องมัดเอาไว้อะหลวมนะ
โอ้โอ้เดี๋ยวดูคนหงายเดี๋ยวดูคนหงาย
ใช่เลย
ท่าสวยดูท่าสวยถ่ายถ่ายไว้ดูตอนตอนตอนกิ้งด้วยนะ
รถรถหลบซ้ายปุ๊บแกหลบตาม
ถ่าย
มาเดี๋ยวถ่าย
ว้า
ถ่ายได้ตอนกิ้งด้วยนะเจ๊ต้อย ถ้ากิ้งลงมาด้วยจะเท่เลยพี่หนิ
ฮะ
ถ้ากิ้งลงมาด้วยจะเท่เลย
ถูกไหมไฟอ่ะมีอีกพอแล้ว
ฮะ โอ้โห มันต้องมีอันนี้ด้วยเหรอ
เป็นไง นี่สองล้าน
โอ้ย
แล้วเย็นไปเก็บจากไหนนะ
โอ้โหซื้อมาซื้อมาสองล้าน
เอ้ามันฝอยนี่
ไม่
ร้านแรกไม่มี
เอาปะทู
ไปซื้อ
ไม่ไม่ใช่ขโมยในช็อปมาเหรอ
อ่ะอันเนี้ย
ที่แท้ฝอยขัดหม้อ
ที่เขาทิ้งที่เขาใหญ่นี่เก็บ ฮะโอ้
อยู่เนี่ยดีแล้วไม่ต้องเห็นผม
โหแล้วดูดิ ถ้าอุปกรณ์ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะเอ้า อันนี้ไว้ช่วยเขาด้วย
เอาอีกเหรอ
นั่นแหละ
มันจะเยอะไหมป่ะ
อ๋อจ๋า
จำไม่ได้
จำได้
สาวๆปกติเขาจำได้ครับอย่างผมนี่ไปทุกทริปก็ยังไม่จำชื่อเลย
ผมเป็นคนไม่ดี ไก่ยิบหายไม่ค่อยสบายอะไร
แข็งแรงอะเนี่ยยังลุกนั่งลุกยืนได้เหมือน
แข็งแรงสองอีกสองปีก็เรียบร้อยแล้ว ใจยิด
จะรีบไปไหนล่ะ
มึงดูทหารพรานกูด้วยนะเดี๋ยวงูฆ่าไปแดกนู่นน่ะ
ฮะ
แล้วเข้าแล้วเข้าไปอยู่ในป่าแล้ว
ใช่ camera maker เขาเอามาให้รีวิวเอามาให้ test
ถ่ายถ่ายถ่ายวันนี้ป่ะเนี่ย
ถ่าย ไหว ไปไหนอ่ะ
แรงอ่ะ
โอเคจ้ะได้ฝากเมมได้ไหมน้ำตกอ่ะ
นั่งอีกหน่อยนึงตะคริวแดกแล้วนะครับ เฮ้ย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 
เย็ดเฮ้ยเฮ้ยพูดยังหมุนไม่ทันเลย
นี่
ถือให้ดีจะไปถีบให้
อันนี้อันนี้เขา อะไร
แต่จะ เห็นมันยืนตรงนั้น
ออยบอกถีบแม่งให้ตกน้ำเลยเราเอ้ยเหี้ยถีบใครวะ
เอาถ่ายสิ
ทีแรกคิดว่า ทีแรกก็ถีบอ้ำที่ไหนได้
ดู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 ท่าเขาก่อน
ท่าดูท่ามีท่า
โอ้โห
เออ ถ่ายเพื่อไม่เข้าไม่เข้าถ้ามันถ่ายไว้ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าหรอกแต่เน้นเน้นสร้างภาพไป
ท่าดูดีนะ
เออท่าไว้ท่าไว้ก่อน ฝีมือไว้วันหลัง
ไม่กลับ
ที่โล่งๆไม่ชอบ
ฮะ
นู่นเข้าไปแล้วลูกพี่
ไหน
ว่าคนอื่นท่ายากนี่นั่นหนึ่งนี่ท่ายากกว่าเพื่อนเลยนะ
ไม่ได้หรอก
โอ้โหหัว ขอผ่านหน้ากล้องหน่อย
ได้เลยครับ